กับเรื่องราวที่แย่และก็สำหรับเรื่องราวที่ดี คงต้องยอมรับความเป็นจริงที่จะไม่ได้มีเธอวันนี้ แต่ฉันจะไม่ลืมชั่วโมงที่เคยมีเธอและทุกนาที เพราะเธอคือรักแรกสำหรับฉันไม่มีทางจะลืมฉันสัญญาว่าจะจดจำเปลี่ยนเรื่องราวของเธอให้กลายเป็นเพลงฉันเลยจดมัน คิดซะว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ให้ได้โปรดฟังพูดจริงทำจริงมา fucker ฉันหลงรักในเสียงดนตรีมันหลงรักเธอ คิดถึงวันเก่าๆไว้ที่ที่นัดเจอ หลังจากนี้มันคงไม่มีเธอแล้วในทางที่ฉันเดิน เพราะเธอคือรักแรกสำหรับฉันไม่มีทางจะลืมฉันสัญญาว่าจะจดจำ When you see my eye แล้วเราก็เพลินไปได้มองฟ้า มันดีแค่ไหนแล้วคนอย่างเธอได้หันมามองฉัน ขอบคุณที่ให้เรื่องราวดีๆกับฉันในตอนนั้น มันยังคงตราตรึงในหัวใจของฉันจนตอนนี้ ทบทวนเรื่องราวของเธอทุกวันมันเป็นละครซ้ำก็ภาวนาให้มีสักครั้งที่เธอน่ะ want me เธอมีคุณค่ากับฉันมากๆถึงเทียบกับทองคำและสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าใจมันไม่ใช่ของฟรีเห็นเธออยู่กับเขานั่งซบไหล่กับเขาเห็นเขาจุ๊บเธอตรงที่หน้าผากเห็นแล้วใจก็เช้า เธอจะรู้บ้างไหมว่าใจฉันนั้นน่ะมันแทบจะขาดทรมานยิ่งกว่าไร้ซึ่งอากาศ แต่เธอคงไม่สนคงมองฉันเป็นแค่เกม Don't fuck every people ที่เข้ามาแค่เฟเธอคงมองสิ่งสิ่งนี้ว่ามันเป็นเพียงแค่เพลง
เดียวเจ็ดวันภาพที่กูได้เห็นมันน่าเสียดายที่ไม่มีใครได้เห็นนี่น้องมึงไม่ใช่